จ้ะสวัสดีวันอาทิตย์ หยอดพอยายเริ่มทำงานหยอดก็เริ่มมากวนเลยเนาะ อย่ากัดของยาย อันนี้วันนี้ยายพินจะพาน้องๆ น้องๆน้องบอนทั้งหลายอะ มาสวัสดีเพื่อนๆเนาะมาแนะนำตัวหน่อยว่าหนูๆชื่ออะไรกันมั่งเนาะ แล้วก็มาถามเพื่อนๆด้วยว่าใครรู้ไหมว่าชื่ออะไรอะไรอะถ้าใคร ถ้าใครรู้ก็ช่วยแนะนำด้วยนะจ๊ะอันนี้มาขอความรู้นะจ๊ะ อันนี้ยายพินได้มาโดยบังเอิญจ้ะ จ้ะ อันนี้ อันนี้เลยเดี๋ยวแนะนำตัว น้องคนแรกเลย น้องคนแรกเลยนางวันทองจ้ะ นางวันทองหญิงสองใจเนี่ย ระหว่างนางวันทองกับ อะไรนะ ทับทิมเม็ดเล็กอะทับทิมเม็ดเล็กใช่ไหมแบบเนี้ย มันเรามองทีแรกนะตอนยายพินเจอทีแรกยายพินว่ามันเหมือนทับทิมเม็ดเล็กเลยเขาหยิบมาให้ เห็นไหม ทับทิมเม็ดเล็กจะมีเม็ดเยอะเยอะเยอะกว่าเม็ดกระจัดกระจายและใบบางนะ ใบบางอ่อนเลยนะ เนี่ยอันนี้ทับทิมเม็ดเล็กนะเดี๋ยวหยิบมาออกมาก่อนเนาะ เนี่ยทับทิมเม็ดเล็ก และอันนี้มาดูนางวันทอง นางวันทองเนี่ยเม็ดจะใหญ่กว่า เห็นไหมเม็ดจะใหญ่กว่าสีจะแจ่มกระดูกอะไรแจ่มสวยกว่าแล้วใบหนาจ้ะแล้วดูหลังใบ หลังใบของนางวันทองเนี่ยจ้ะหลังใบเข้ม ก้านดำเข้มแข็งแรงมากจ้ะ แต่อันนี้ ไอ้ ทับทิมเม็ดเล็กเนี่ย จะไม่เข้ม จะไม่เข้มใบจะบางกว่าจ้ะ ใกล้เคียงกันจ้ะใกล้เคียงคล้ายคลึงกันจ้ะ แต่อันนี้จะแจ่มชัดแจ่มแจ้งกว่าเนาะ นี่นางวันทองยายพินได้มาจาก ลังบอนผู้ใหญ่โชติ บอนโบราณในนนน่ะท่าช้างสิงห์บุรีอะจ้ะเมื่อวานยายพินไปมาหมดไปพันบาท แล้วนี้ <laughs> ไอ้นี้ได้มาจากบ้านมอนจริงๆเลยจ้ะบ้านมอนตำบลบางขันหมากอะจ้ะ แถววัดพลหัสอะจ้ะมอนแปงจ้ะ อันนี้ของมอนจริงๆนะจ๊ะ แล้วเขาชื่อมอนแปงด้วยจ้ะสวยจริงจ้ะ ใบเขาจะใหญ่มากเลยนะเวลางามสวยมากมันจะแดงเต็มใบจ้ะเจ้าของบอกมา ยายพินได้มาสามกระถาง นี่มอนแปง สามกระถาง บักยิ่งเลี้ยงยิ่งแดงจ้ะมอนแปง แล้วอีนี้พระเอกเลย <laughs> ได้มาวันนี้ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีก ถึงจะวันนี้จะเป็นวันหวยออกยายพินก็ไม่ได้ซื้อหวยหรอกไม่ดีใจเท่านี้หรอก ยายพินหมดไปห้าร้อยบาทก็ไม่เสียดายหรอกห้าร้อยบาทก็ซื้อหวยได้ห้าใบเนาะแต่ยายพินไม่ได้ซื้อหวยหรอกนะ ยายพินซื้ออันนี้มาจาก ขุนศรี เห็นไหมเห็นใบไหมสวยไหมจ๊ะ ถ้าไม่ใช่ยังไงเพื่อนๆช่วยบอกนะจ๊ะ เพราะยายพินก็ไม่ค่อยรู้จักจ้ะ ขุนศรี เขาบอกอีนี้อยู่ในชุดปรับขุนช้างจากขุนศรีเนี่ย ก็พอดีเลยเมื่อวานยายพินได้นางวันทองมายายพินมีนางมีนางพิมพ์พิมพิลาไลยมีขุนแผน แล้วก็ มาเจอขุนศรีมาเจอนางวันทองอีกชุดนี้ยายพินก็มีสี่ต้นแล้วเนาะ ขอบอันนี้ก็ขุนศรีจ้ะ ยายพินได้มาเมื่อเช้านี้ และอันนี้จอมทัพ จอมทัพนี่ได้มาเมื่อวานจอมทัพกับหนุมานดูใบเนี่ย จ้า จ้ะ จ้ะ เมื่อวานยายพินได้มา จ้ะ จ้า เดี๋ยววันนี้ยายพินจะทำการผ่าหัว ผ่าหัวขุนศรีกับ นางวันทองโอ้นางวันทองไม่มีหัวจ้ะนางวันทองนี่ลุงเขาตัดหัวไปแล้วจ้ะ
วินเจอไข่มดแดง
เก่งมากจ้ะ แล้วอีนี้เนี่ย อันนี้ที่ยายพินจะมาขอความรู้เนี่ย เห็นไหม สวยมาก อีนี้ ยายพินไปถามผู้ใหญ่นี้มาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่โชติอ่ะผู้ใหญ่โชติบอกมันอยู่ในชุดตระกูลหนุมานจ้ะแต่ไม่แน่ใจว่าตัวไหน นะ ยายพินมีหลายต้นอันนี้มีเยอะเนี่ยยายพินได้มาโดยบังเอิญ เขาบอกอยู่ในชุดหนุมานจ้ะอันเนี้ยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าหนุมานตัวไหนนะและตอนนี้เมื่อวานพี่ยายพินถามสอบถามผู้รู้อีกคนนึงเขาบอกอีกนี้หนุมานจองถนน ใบเขาจะส้มมากกว่านี่นะอีนี้คือใบเขาแก่แล้วนะจ๊ะ นี่ใบอ่อนเขาเนี่ย ใบอ่อนจะเป็นสีเนี้ย ลายใบนูนแข็งแรงมากจ้ะลายใบไม่ได้ว่าเสมอในใบนะลายใบจะนูนนะดูด้านหลังใบ ลายใบจะนูนขึ้นมาเป็นเส้นนูนแบบเส้นเลือดเลยจ้ะเนี่ย ยายพินก็ไม่แน่ใจว่าใช่หนุมานจองถนนไหม แต่มีคนบอกว่าอันนี้คือตัวนี้คือหนุมานจองถนนที่ว่ากำลังดังอยู่ตอนนี้แต่ยายพินก็ยังไม่เคยเห็นหนุมานจองถนนตัวจริงๆแจ่มๆสักทีไงจ้ะ ถ้าใครมีก็มาลงให้ยายพินดูมั่งนะจ๊ะหนุมานจองถนนนะ เพราะวันนี้ยายพินจะผ่าแล้วหนุมานจองถนนนะยายพินมีหัวใหญ่อยู่ แล้วก็ ยายพินมีก๊กหลงอันนี้อีกตัวหนึ่ง มันทำไมไม่เหมือนก๊กหลงไม่เหมือนเขาจ้ะ เดี๋ยวยายพินจะเอามาให้ดูเนาะ เดี๋ยวก่อนขายายพินก็ไม่ดียกก็ไม่ค่อยไหวเนี่ย ก๊กหลงตัวเนี้ยใช่ก๊กหลงไหมเพื่อนๆแต่ยายพินก็ว่าน่าจะใช่แต่ลายใบเขาสวยมากเลย ดูนะ นี่ใบอ่อนเขา สวยจริงจ้ะ แล้วทำไม ก๊กหลงที่ยายพินมีเก่าอยู่เนี่ย อันนี้ทำไมไอ้นี่ ใบหนาเห็นไหม ใบหนา ใบหนากลมมนแต่อันนี้ยาว คนละทรงกันเลยจ้ะอันนี้กอเดียวกันเนี่ยจ้ะกอนี้จะเป็นทรงใบยาวยายพินก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนกันแน่ที่เป็นก๊กหลงหรือว่าก๊กหลงหมดทุกตัว พินก็ยังสงสัยอยู่เนาะ แล้วก็นี่อีกต้นนึงเนี่ย ที่ยายพินไม่รู้ชื่อได้มาสองต้นเนี้ย แล้วอันนี้ซื้อมาจากเมื่อวาน ทั้งยอดดุจังเลย ดุมากเลยทั้งยอด แค่นี้ซื้อมาจาก บ้านผู้ใหญ่โชติเนี่ยต้นละห้าสิบบาทเนี่ย ซื้อมาแบบไม่รู้นะว่าเป็นอะไรเนี่ยใบเท่าเหรียญบาทเนี่ย ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่เขาบังคับขายนะยายพินแค่นซื้อนะเนี่ยเขาก็ไม่ขายเขาบอกเขายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ยายพินก็อยากได้ ยายพินก็เลือกบอนแบบว่าอันเนี้ย ของเขาอะไรก็ไม่จำชื่อไม่ได้มันสวยใบกลมบอนใบกลม ก็เลยเลือกมาเนี่ย ที่ได้มาจากบ้านผู้ใหญ่โชติ แล้วอีนี้อีกต้นหนึ่งเนี่ยที่ยายพินซื้อมาซื้อหัวมาเนี่ย ซื้อหัวมาจากร้านยายพินไปที่ร้านมา หัวเดียวร้านหนึ่งไอ้จะว่าหัวเดียวร้านหนึ่งหัวเดียวหัวหนึ่งหัวหนึ่งร้อยเนี่ยยายพินมาผ่าเนี่ย ก็ไม่รู้ชื่อนะ ยายพินว่าน่าจะเป็นลูกไม้หรือเปล่าไอ้อะไรนะเม็ดทับทิมอะทับทิมเม็ดเล็กอะ ก็ไม่แน่ใจนะแต่ยายพินก็ซื้อหัวมาแพงอยากได้ก็เลยซื้อมาเลยตอนนั้น นานแล้ว เดี๋ยววันนี้จะทำการผ่าหัวแล้ว ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ อยากอวดเฉยๆซื้อบอนตามบ้านก็ จะถูกหน่อยแต่ถ้าเราไปซื้อบอนร้านใหญ่ๆยิ่งใหญ่ก็ยิ่งแพงจ้ะ